สวัสดีครับพบกับช่องอ้ายด้าคืนถิ่นดินอีสานครับผม วันนี้เป็นวันที่ 12 ครับวันอาทิตย์ครับผม จะมาทดสอบวาวล่องวาวครับ เป็นว่าวเครื่องบินนะครับผม150เส้นครับ เป็นลมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นลมย่ำเว้นครับผมตอนนี้อยู่ประมาณบ่าย 2บ่าย 3ครับ วันนี้ลมแห้งเลยครับผมวันนี้ ตอนนี้ พื้นที่อยู่สนามโรงเรียนนะครับผม อยู่สนามโรงเรียนครับ สนามทงหน้าเกี่ยวเขาบ่ทันแล้วครับผม แต่ว่าเกี่ยวเขาแล้วก็ต้องรอเขาเจ้าเก็บเฟี้ยงอีกนะครับผม อีกดนครับผมจังสิได้แล่นว่าวอยู่ทงหน้าครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาทดสอบว่าวอยู่โรงเรียนนะครับผม ลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิขึ้นเป็นแบบใดครับผม ครับ ถ้า ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ดาครับผม เดี๋ยวอ้ายด้าสิแล่นว่าวให้เบิ่งครับติดตามชมครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเสือกนะครับ สิปล่อยเสือกแล่นไปทางบุญนะครับผม สนามก็แคบๆครับผมบ่รู้ว่า สิปล่อย อยู่ร่มบ่เนาะครับเพราะว่ามันสนามแคบครับแต่ว่าจะเอาขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับว่ามันสิขึ้นเป็นรูปแบบใดครับ ติดตามชมครับพี่น้อง ขออนุญาตปล่อยเสือกแล้วก็ไปตั้งกล้องนะครับ อ้ายด้าตั้งกล้องไว้ตัวนี้ ตัวหนึ่งครับอยู่หลังนี่ตัวหนึ่งครับ กับ กล้องตัวหนึ่งผมก็สิถือแล่นนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับอยู่แล้วครับ พี่น้องบ่ได้ปล่อยเสียกอีกนะครับ คุณครับ ลมไม่ค่อยมีครับ ขึ้นนิ่งดีครับ ที่นะครับอยู่แล้วครับพี่น้องนี่ครับ คุณครับขึ้นสั้นครับพี่น้อง อยู่แล้วครับผม ลมเบาก็ถอยลงครับ พูนครับไปใหม่เลยครับ ตอนนี้ไม่ได้แล่นนะครับผมปล่อยวาวไว้เลยครับ ครับ สนุกบ่ครับปานใดครับลมบ่แห้งครับผมครับ ลมเบาครับลงแล้วครับ เดี๋ยวลมมากสีดันขึ้นอีกครับแต่เบิ่งเด้อ นะครับ แล้วลมมากก็ดันขึ้นครับแบบนี้แหละครับ โอเคครับพี่น้องดวงนี้ สู่ลมแห้งได้สบายครับแต่ขนาดลมเบาก็ยัง โอเคครับนี่ครับ แต่เบิ่งได้สีดันขึ้นนะครับวันนี้นะครับ ลมบ่แห้งครับพี่น้อง ครับ โอเคครับพี่น้องลงไปแล้ว เดี๋ยวไอ้ดาพาไปเบิ้งวาวใกล้ๆครับ ครับวาวครับ ว่าวเครื่องบิน150เซน ผูกสนุกอะ ประมาณนี้นะครับผมครับ ผูกไว้แบบนี้ครับ สองเสาข้างบนครับ ตัวนี้150เซนนะครับผม ก็ เดี๋ยวสิบอกสัดส่วนนะครับ ปีกนะครับใส่4ชิ้น4ชิ้นครับ150ครับ1ชิ้น1ชิ้นตัวนี้นะครับ1ชิ้นยาวมากนี่ครับ1ชิ้นยาวมากนี่ใส่4ชิ้นครับ แล้วก็ เสากลางครับพี่น้อง เสากลางนี่3เสา1เสา2เสา3เสา ใส่3ชิ้นครับ ตัวนี้ร้อย เพื่อไว้นะครับเพื่อมัดสนูครับ ที่จริงก็150นะครับแต่ว่าเราเพื่อขึ้นมาบวกขึ้นมาข้างละ5เส้น6เส้นก็ได้ครับ บวกขึ้นมาข้างบนครับ ครับ แต่ว่าปีกนี่150ครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็50ครับ ครับเสาตัวนี้ ใส่อยู่8ชิ้นครับ ใส่8ชิ้นก็50ก็แบ่งส่วน สมมติว่า150เส้นนะครับแบ่งส่วนนี้50ส่วนกลางนี่ก็50ส่วนนี้ก็50ครับแบ่งเท่าๆกันครับผม ส่วนจุดมัดตัวนี้นะครับก็แบ่ง ที่มัดตรงนี้50แล้วก็มัดลงไปนี่ วัดจากนี้ลงมานี่50เส้นครับ แล้วก็วัดจากนี้ลงมานี่ 50เซนวัดจากนี้ลงมานี่50เซนจะเป็น150นะครับ แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาจากตัวนี้ครับ ปกกลางนี่เพิ่มขึ้นมา ข้างละ5เซนครับปกกลางนี่ใส่อยู่ประมาณ160หรือว่าบวกขึ้นไปอีกเป็น164ก็ได้ครับ164หรือว่า160ก็ได้ครับคันบวกข้างละ5เซนก็ดีเป็น160นะครับผม ครับ50 50 50ตัวนี้ก็50 50นี่ก็50 50ครับผม ส่วนการติดก็ประมาณนี้ครับ ครับ พี่น้อง ผมแนะนำให้ติดสามเหลี่ยมก่อนนะครับ ติดตรงสามเหลี่ยมก่อนครับติดสามเหลี่ยมแล้ว ก็มาติดตัวนี้ครับมันที่ง่ายครับ ตัวนี้คือเสริมขึ้นมาคือครับ ตรงกลางให้มันสวยงามครับ โอเคครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ด้าครับถ้าชอบคลิปนี้ครับ คลิปหน้ามีหยังเด็ดๆดีๆเรียนวาว อีกตัวหนึ่ง ตัวใหม่เห็ดใหม่ผมกับสีไทยให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ได้ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับ